การแสดงต่อไปนะคะ เป็นการแสดงของพี่อ.3ค่ะ มีชื่อการแสดงว่า บริษัทพี่อ.3น่ารักรับจ้างจำกัดค่ะ ขอเสียงพี่ๆปรบมือให้พี่ๆอ.3หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเฟย่าค่ะ วันนี้พี่สำนักงานแสดงเรื่องชื่อว่า พี่สาวน่ารักจำกัดค่ะเชิญรับชมได้เลยค่ะ ณ บริษัทพี่สามรับจ้างจำกัดเป็นบริษัทอิสระ และทำงานอย่างยอดเยี่ยมและเยี่ยมยอดทำให้หลายหน่วยงานอยากร่วมงานด้วย และมี หนุ่มไฟแรงเป็นประธาน และเลขาสาวสุดฮอต
มองตาฉัน Please don't walk away จะพาไปในสิ่งดีดีในท้องทะเล ไม่เคยไปดูดาวเดียวดาวเองไม่อยากจะเป็นประกาย where I am จักรวาลมีเส้นทางพิเศษที่ฉันไม่เคยได้เห็นรอใครเธอมีเธอคนเดียวเท่านั้นพอมองไปว่ามันพอเพียงแต่เธอทักแฟนเธอกัน มอง
สวัสดี ฉันคือประธานหนุ่มไฟแรง สวัสดี ฉันคือเลขาสาวสุดสวย บริษัทของเราจะทำงานดี ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่ดีนะ อะไรเหรอคะท่านประธาน ก็หน้าตาหล่อๆของฉันไง และมีทีมพนักงานดีเด่นมือทองของบริษัท และมีฉายาว่า ของแท้ สวัสดี ฉันชื่อเพโมฉันคือคนหล่อที่สุดในทีม สวัสดี ฉันชื่อหวาน ฉันเป็นคนเท่ที่สุดในทีม สวัสดี ฉันชื่อโอทู ฉันเป็นคนเท่ที่สุดใน สวัสดี ฉันชื่อเฟสฉันเป็นคนสวยที่สุดในทีม ก็ใช่น่ะสิ เพราะว่าเธอเป็นผู้หญิงคนเดียวในทีม และทีมพนักงานก็เดินไปกล่าวทักทายกับท่านประธาน
เปิดประตูให้เปียกหน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อยเปิดประตูให้เปียกหน่อย เปิดประตูให้เปียกหน่อย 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 นั่นแหละไม่สติ๊กเลยนะ
สวัสดีครับท่านประธานสุดหล่อ ทีมของแท้ของผมวันนี้เป็นยังไงบ้าง มีงานจ้างหรือยัง มีลูกค้าสองคนนัดคุยงานครับ Very good. เดี๋ยวพวกเราผมเตรียมตัวก่อนนะครับ ท่านประธาน ณ ห้องประชุมบริษัทพี่อาสามรับจ้างจำกัด มีลูกค้าสาวสวยสองคนนัดมาคุยงาน สวัสดีค่ะ ฉันจะมาติดต่อเรื่องงานค่ะ นั่งเลย ฉันจะจัดงานแสดงงอกงามที่โรงเรียนกาลพัฒน์เป็นธีมดอกไม้ในสวน
เดี๋ยวฉันจะจัดการแสดงในวันที่ 15 มีนาคม นะคะ 2567
ถ้าพวกคุณตกลงรับงานเรามาเซ็นสัญญากันนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉัน ทำสัญญาว่าจ้างให้นะคะ
เมื่อทั้งสองกลุ่มเซ็นสัญญากันเสร็จ ลูกค้าจึงพูดขึ้นมาว่า
วันที่ 14 มีนาคม ฉันจะมาตรวจงานค่ะ
รับทราบครับ เรามาเริ่มทำงานกันเถอะ ฉันจะเป็นคนออกแบบนะ เดี๋ยวฉันจะรับหน้าที่เกี่ยวกับอาคารสถานที่เอง ส่วนฉันรับหน้าที่เรื่องงบประมาณเอง นะคะมาฉันจะว่างงบประมาณเอง และทีมงานก็เอามือประสานกัน สู้ทีมของแท้ก็เริ่มช่วยกันทำงาน และทำความชื่นชอบ และความถนัดของตนเอง และแล้วก็ถึงวันตรวจงาน ลูกค้ามาตรวจงาน
ฉันไม่ชอบ ฉันอยากเอาดอกไม้เยอะกว่านี้
ขอภายในเย็นนี้นะคะ รับทราบครับ เป็นยังไงบ้างคะตรงตามที่ต้องการไหมคะ ตรงตามที่ฉันต้องการค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เสร็จงานเรามาเคลียร์ค่าใช้จ่ายกันนะ รับทราบครับ เมื่อถึงวันตรวจงาน วันแสดงงอกงาม ของวันที่ 15 มีนาคม เด็กๆเริ่มขึ้นโชว์การแสดงทำตามสามารถ และแล้วก็ถึงการแสดงของพี่อ.3 เอาปากกามาวง ชอบเธอแบบนี้แบบนี้เป็นทุกตอน ชอบที่เธอ ที่ฉัน ลอง กัน ลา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  ลาลา Kitty and Friends. Upon a time, there a pink cat named Kitty. Kitty and her friend My Melody go out on a trip today. Kitty and My Melody met a new friend, Lulu. The three cats gone to Matthew Park. They choose a ride on a roller coaster. After that, they go to Snow Town to have hot chocolate.
Of a sudden, there was a big guy was birthday. He is Mickey Mouse. Mickey Mouse cooked papaya salad ส้มตำ for them. Everybody enjoy the ส้มตำ When the is not get what a good the food. Kitty and Sam. You can watch the audiobook Kitty and Sam on YouTube. 1, 2, 3. Thank you for watching.
ขอเสียงปรบมือให้พี่อ.3หน่อยค่ะ อันนี้เป็น Audio Book Read Aloud นะคะ มีอยู่ใน YouTube เด็กๆจัดเด็กๆได้ทำเป็นหนังสือภาษาอังกฤษเป็นนิทานภาษาอังกฤษแต่งเองวาดเอง เขียนโครงเรื่องเอง เดี๋ยวจะโพสต์ไว้ให้ใน YouTube พี่คุณพ่อคุณแม่พาน้องๆสนับสนุนให้พี่อ.3ได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูลงลิงก์ไว้ให้ขอบคุณค่ะ
ค่ะจบไปแล้วค่ะกับการแสดงของพี่อ.